สวัสดีค่ะเจอเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่อยู่กับเกมนะคะกำนันสาวของเรา Wild bounty showdown เอามาเอาไม่ใช่มีแค่กำนันสาวทุกคน มีผู้ชายด้วยเนอะเอามา คือแบบ จะว่ายังไงอ่ะคือทุกคนเหมือนได้ใจอ่ะ เอฟ ซี คือยิ่งขอทุนน้อยยิ่งสะใจเหรอหรือยังไงหรือชอบประมาณนี้กันโอเคขอทุนหลักร้อยมาอีกแล้วบางคนขอแบบ อ่าโรเซ่ห้าสิบเหมือนเดิมซีอะไรอย่างเงี้ยซ้ำๆหลายๆรอบ โอ้ยบางทีห้าสิบอะโรเซ่ก็ไม่ได้อยากมาบ่อยๆนะทุกคนมันยากเหมือนกันนะทุกคนกว่าจะปั้นขึ้นมาแตกบางทีอะไม่กี่ร้อยทุกคน สุดๆเลยของเรา บางทีก็ฟุกๆเนาะไม่รู้ว่ายังไงเอออาจจะไม่ฟุกก็ได้เออเก่ง <laughs> บวกมาหลายพันอะไรอย่างงี้มาวันนี้สองร้อยออกสตาร์ท bet บาทนะจ๊ะแต่ว่าจะไม่อยู่นานวันนี้จะเป็นแนวแบบว่ารีบ bet รีบเปลี่ยน bet สลับ bet แบบสับขาหลอกเออวันนี้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเจอแน่ คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนคือแบบว่า เอาจริง กำนันสาวเขาก็สุดปังอยู่แล้วปะมาแบบคู่ขี้สูสีเบียดเบียดกันมาเลยนะกับสาวถ้ำทุกคนอันอันนี้กันวะอ๋ออ๋อคนละอันพูดถูกละ เบียดเบียดกันมากับสาวถ้ำเลยเกมเนี้ยอืมถ้าเล่น Wild Bounty ไม่เล่นสาวถ้ำก็ไม่ได้ใช่ปะหรือว่าเล่นสาวถ้ำแล้วอากาศเกมแมวอ่ะก็ไม่ได้อีกเนี่ยเขาจะมาคู่กันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะ support โรเซ่นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ให้กันด้วยนะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะครบรอบหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันมาแล้วเนาะถึงแม้ว่าจะบินไปหลายช่องเหลือเกิน <laughs> แต่ว่าเราก็พยายามที่จะอยู่กับทุกคนมาเรื่อยๆนะคะจะครบหนึ่งปีแล้วยังไงก็ ฝาก ให้ของขวัญกันหน่อยแล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์นี่แหละเป็นของขวัญเล็กน้อยนะคะทำให้โรเซ่น่ะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โห เป็นบาทก็แอบเงียบเหมือนกันนะ <laughs> ว่าปะ เงียบเลยไม่แอบแหละน้องไม่แอบค่ะน้องเงียบเลยจ้ะ ยังไงดี ไม่รอให้ครบนะคะสับขาหลอกอย่างไวไปเลยนะคะ bet สองบาท มีขึ้นแล้วก็ลงค่ะจังหวะเนี้ยบอกเลย อืม แต่ละตัวคือต้องอื้อหือจริงๆนะ ของจริง เอาไงล่ะครับ นิ่งเกินไม่ไหว คนอย่าเอาไว้นานมากนะคะถ้ามันเงียบก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ไป bet สามบาทค่ะเดี๋ยวพาถอยลงนะคะถ้าไม่ work เพราะว่าตอนนี้มีหนึ่งหกหนึ่ง ค่อยๆสับๆไป เฮ้ย โคตรนิ่งเลยทุกคน น่ากลัวเหมือนกันนะ เอาจริง เงียบเกินก็ไม่ไหวเด้อสาว เฮ้ย สูตรนี้ของเรามันไม่ work หรือไงโอเคมา วายสวยๆโอ้โห ทุกคนหมวกเต็มแผงดอกนี้ร้อยห้าสามเฮ้ย พอจะมาคือสุดปัง เอาแล้วระดับ super mega แตกทันทีเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบตังค์ แกเอ้ย โหดเกิน เอาแล้ว ไม่ปังวันนี้จะปังวันไหนวะ เฮ้ย เอาวะ โอ้โห แบบนั้น แบบนั้นแหละ เฮ้ย ธรรมดานะจ๊ะ เขาก็สุดปังของเขาอยู่ อืม ขอไหลหมุนนี้แล้วปรับเบ็ดทันทีทุกคน เอาจริงปะ บอกเลยว่า สูตรเดิมของเรามันปัง นี่สามร้อยเก้าบาททุกคน super mega จะบอกว่าสูตรเดิมของโรเซ่อะคือพอแตกปุ๊บรีบสับขาหลอกเลย อัพ bet ขึ้นทันทีนะคะ นี่ เพราะว่าหลังๆมาเนี้ย ตลอดเกือบทั้งปีนี้เลยอะช่วงหลังๆมาช่วง ตั้งแต่ต้นปีเลยอะทุกคนโรเซ่เล่นแบบ safe safe มาตลอดเลยนะ ก็จะเห็นได้ว่าน้องไม่ได้เข้ารัวหรืออะไรนะคะ แต่ตอนนี้คือ วันนี้เลย ขออนุญาตเปลี่ยนกลับมาใช้สูตรเดิมของปีที่แล้วนะคะ โอ้โห เอาไง ถ้าแตกปุ๊บเดี๋ยวอัพใหม่อีกเลยนะคะ เราไม่อยู่แน่ ไหลถึงเท่าไหร่ ไหลสุดไหม ไหลไม่สุดยังไม่เปลี่ยน ถ้าไหลสุดแล้วเปลี่ยนทันที คูณสิบหกไปค่ะวิสกี้ดอกนี้ สองร้อยเจ็ดสิบสองบาท โคตรไว บอกเลย ปิดห้าหรอ โดดไปสิบสิครับ รออะไร กดสามสิบหมุนตลอดนะคะ เผื่อเผื่อไว้ <laughs> แต่ไม่เคยหมุนถึงครบสามสิบเลย เอาไงจุดนี้ วายไหลต่อเปล่า ปืนมาแล้วเรียบร้อย สวยมาก เอาสิ โอ้โห สองสี่สวย บอกสุดท้ายโคตรสวย ซุปเปอร์เมกาห้าร้อยสามบาท ทุกคนคะ จริงๆ สูตรเนี้ยมันใช้ นานๆไม่ได้นะ ต้องรีบมารีบไป เล่นอย่างมีสติเราจะมีพลังเอาดิไหลแล้วโอเคโคตรสวยไหลโอ้โหแต่คู่วายแบบนี้ วายเข้าทีๆแล้วทุกคนโคตรปัง เรียบร้อยดอกเดียว super mega แปดร้อยสี่สิบแปดบาททุกคนค่ะ super mega ดอกนี้สี่แปดสี่เอาดิ ขอปรับ bet หน่อยละกันในเมื่อไหลแบบนี้แล้วดอกใหญ่ๆแบบนี้แตกดอกเดียวไหลเกือบพันเอาดิมีไหลต่อด้วยดอกนี้ โอ้โหสวยมาก จบนะ เจ็ดร้อยสี่สิบสองเห็นปะเริ่มลดมาจากรอบเมื่อกี้แล้วรอบเมื่อกี้แปดร้อยกว่า ขอโดดเลยนะคะเป็น bet สามสิบบาท เราจะอยู่ไม่นานมากบอกทุกครั้งเลย วันนี้เราจะแบบมาฉับฉวยของจริง บอกไว้ก่อนเลยว่า อย่าคาดหวังมากมายนะ เริ่มเงียบว่ะ ที่โรเซ่บอกแล้วว่าสูตรนี้มัน มันใช้ระยะยาวไม่ค่อยจะเหมาะนะ เฮ้ยสามสิบบาท เอาไงดี หรือเราควรจะพอได้แล้วนะ ต้องดูเชิงเองนะทุกคนนะอย่างเชิงเราก็ เป็นเลือดนักสู้ได้ทุกคนแต่อย่าสู้จนเกินไป เอ้ยอย่าบอกว่า scatter แตกทุกคนอย่าบอกว่าจะเข้าฟรีตอนนี้ถ้าฟรีก็ขอให้แตกในด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าไม่แตกเลยก็อย่าเข้าเลยเออเออเอาดิพูดปุ๊บไม่เข้าเลย ถ้าไม่แตกเลยก็อย่าเข้าเถอะ เอามาเครื่องแพงวิสกี้หมวกมาซะหน่อยคูณสองไหลเปล่าดอกนี้เจสวยๆเฮ้ยเอาแล้วคูณแปดสิครับโคตรจะปัง โหดเกิน นี่แน่พันหกร้อยหกสองอาเช็คอีกสองอ่ะอีกสามหมุนแล้วกันให้มันเหลือสิบห้าหมุนแล้วเดี๋ยวพอละทุกคน เมื่อกี้มันดูจะเงียบๆไปเนาะ เราก็ รู้จักประมาณแล้วกัน อย่าเสี่ยงแบบอย่าเสี่ยงไปต่อนะเดี๋ยวจะเจ็บ โอ้โหสวยอีกแล้ว โหดเกิน พันหกร้อยเก้าสิบเก้าอีกดอกนึง โอเค เรากดจอดแล้วนะเราไม่ไปต่อนะทุกคนแค่ไหนแค่นั้นทุกคน ถึงจะเห็นมันไหลแบบนี้คือ เราหลอกน้องมาหลาย step ละเพราะงั้นเราต้อง เราจะไม่เชื่อ <laughs> เราจะพอแค่นี้โอเค สามพันห้า super mega สามพันห้าร้อยสิบเก้าบาทแกแตกเกือบหมื่นเอาดิสูตรนี้กลับมาได้ผลเว้ยสูตรของปีที่แล้วโอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นการ support กันด้วยละกันวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปหวังว่าทุกคนจะชอบสูตรเดิมที่กลับมาแบบ modify ใหม่ในวันนี้โอ้ใช้คำเก่าไปปะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า